ตำรวจบางปะมาพูดได้ทุกคน
ทำไมพูดได้ล่ะครับ
อ๋อ สนิทกันเหรอครับแบบเคลียร์ได้
กูไม่เห็นใครเป็นใบ้เนี่ย
อ้าว
แต่นี่ระวังสักนิดนะครับตำรวจสิงห์บุรีไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออไปพูดอย่างนั้นน่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ตำรวจที่เนี่ยดีสิงห์บุรีไม่ดี
ไม่ดียังไง
บ้านผมอยู่ติดกันกับพี่พรเทพสายเดียวกับกุ้งศิริราชบ้านผม
อ๋อ อ๋อ
วันนั้นติดเลยสี่แยกตำรวจกักด่านคันแรกกุ้งศิริราช
อ่า
คันสองพี่พรเทพคันสามผม
ลิ้นเริ่มพันแล้วนะครับ
ตำรวจกวักมือ
กวักมือ
กุ้งสุธิราชคันแรก
อ่า
เปิดกระจกไฟฟ้า
แอ
ผมกุ้งสุธิราช
ครับ
ตำรวจบอกไป
ไป
ไป
คันสองพี่พรเทพผมพรเทพพรทวีครับ
อ่า
ตำรวจบอกไป
ไป
คันสามผมสองแมวเจ้าสำราญครับ
ไป
อ่า
ไอสัตว์จอดซ้าย
ทำไมอ่ะ
มันรักกูอ่ะ
รักยังไง
เยี่ยวยังเอาของกูไปตัว ไม่รักได้ยังไงเดี๋ยวอีกทีเสีย
พ่อจะเมาปะเนี่ย
จะเมาแล้วหมอ
อ่ะเข้าพิธีการนะ
เอานี่ยังไม่เริ่มเหรอครับเนี่ย
ยังยังยังสนทนากัน
อ๋อโอเค
อ๋อรู้ไอ้หนูรู้จักไอ้คนนี้ไหม
ไม่รู้จักครับพ่อเขา
เป็นคุยไม่ต้องนานนึกว่าทำเป็น
เขาหล่อดีนะพ่อ
หล่อลูกหล่อลูกพระเอกนฤพลพรทวีกำลังช่วงนี้กำลังมาแรง
ครับ ทำไมมาแรงครับพ่อ
บางคนเขาก็ลือกันจังว่าเป็นพระเอกเจ้าชู้อย่างงู้นอย่างนี้
ครับ
ไม่จริงนะแม่นะ
ไม่จริงครับ
เขาไม่ได้เจ้าชู้ใช่ไหม
สาวๆที่ไหนอยู่ใกล้นฤพลยังไงก็ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยยังไงพ่อ
เขาไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมครับไม่ไม่ลวนลามไม่อะไร
ถุงยางเต็มกระเป๋าไม่ปลอดภัยให้รู้ไป
เดี๋ยวปัญหาขาเคลี้ยงเลย
ขออนุญาตนะพ่อนาคนะ
ครับครับผม
<coughs> อ่ะเข้าสู่พิธีการทำขวัญนาคของพ่อนาค
ไม่ไม่ปูเสื่อก่อนเหรอครับ
เดี๋ยวลืมเสือนะสิ
<laughs> แล้วเอามาทำไม
เดี๋ยวหมอขออนุญาตปูเสือก่อนนะแม่นะ
ครับผม
พื้นมันสกปรกอะเนาะ
ไม่เย็นไปแบ่งซื้อเสือเขามาหน่อยนึง
อ้าวพ่อมึงนั่งคนเดียวเลยเหรอแล้วกูนั่งที่ไหนอะพ่อ
หนูก็นั่งขมิบตูดอยู่ตรงนั้นนะลูกนะ เข้าสู่พิธีการ
ครับ
สาธุ
พ่อยังไม่มานะพ่อยังไม่มา
ยังยังยังครับยังทำไปเรื่อยๆก่อนครับ
หนู
ครับพ่อ
มันจะดูสิริมงคลกับพ่อนะลูก
อันนี้เพื่อนหนูพ่อ
เพื่อนหนูแล้วมาทำอย่างนี้ได้ยังไงล่ะลูก
มันอยากอยู่ใกล้ชิดพ่อ
ทำไมล่ะลูก
หน้าพ่อกับเพื่อนหนูเหมือนกันเลย
พ่อไปนั่งหนูไปนั่งไกลๆพ่อปะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคิ้วติดหลังตีนไปลูกปะ
พ่อก็ว่าหนูอีกแล้ว
ไอ้หนูจะทำอะไรก็ทำไปนะลูกนะ
ครับ
อย่าให้พ่อนี่ต้องอาภาพรนครสวรรค์นะลูก
อะไรอะพ่อ
อารมณ์เสียนะลูกนะ ถึงไหนแล้วล่ะ
ยังไม่เริ่มเลยครับ
รักจริงคือใครพ่อนาค
รักจริงก็ต้องพ่อแม่ฮะ
ตอบใหม่สิรักจริงคือใคร
พี่ตอบไม่ได้ฉันตอบให้
เอาตอบเลย
ขโมยครับ
ใช่สิพวกเราเนี่ย ไอเนี่ยจำมุกแม่นเล่นดัมมี่ด้วยไม่ได้หรอกมันไม่ตีโง่เราแน่ และจังหวัดอะไรลูกเอ้ยที่มีบุญคุณที่สุดนะลูกนะพ่อนาค
เชียงใหม่ฮะ
ไม่ใช่สิลูก
กรุงเทพ
ไม่รู้สิพ่อ
ตอบไม่ได้อ่ะ
แพร่
แพ้ยังไง
แพร่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง
มันต้องอย่างนี้สิลูกนะ ไอเนี่ยแสดงว่าไม่รู้ฉายาพ่อ
ฉายาอะไรอ่ะ
สมัยก่อนพ่อมีฉายาเนียว สองพันห้าร้อย ศพเชียวนะ
โอ้ขับรถลูกไก่คว่ำมาเหรอ
ไอ้ไอ้หนู
ครับพ่อ
ไปนั่งรวมๆกันที่ลูกพ่อจะได้ถีบจะทีเดียว
เนี่ยพ่อที่ผมพ่อไม่รักผมอ่ะพ่อไม่รักผมอ่ะ
พ่อขอโทษลูกพ่อล้อเล่น
เฮ้ยพ่อที่ผมอ่ะ
พ่อก็พูดไปอย่างนั้นนะลูกนะ
เฮ้ย
ใครมีไทเลนอนมากูกินล่วงหน้าไปได้เลยไอ้ไอ้หนูพ่อทำงานแล้วนะลูกนะไอ้หนูก็อย่าสนนะลูกนะพ่อจะหาเงินให้หนูไปโรงเรียนแล้วหนูจะได้ไปแจกเพื่อนดีไหมลูก
วันจันทร์หนูไปสองร้อยเลยนะครับพ่อ
จะลูกจ้ะ ถึงไหนแล้วล่ะ
ยังไม่ได้เริ่มเลยครับผม
สาธุ
พ่อ
อะไร
พ่อครับ
ฮะ
พ่อเป่าโป่งให้ภูมิหน่อยครับ ภูมิอยากเล่นลูกโป่งครับพ่อ
ขออนุญาตนะ
ตามสบายครับตามสบายเราทำเรื่อย
ไอ้ทิศ
ครับ
ช่วยหน่อยเหอะฟันปลอมกูไม่แน่นเป่าให้ลูกกูที
ได้ได้ได้ ไอ้หนูก็พ่อเขาจะทำงานหนูก็ไปกวนพ่อเขาจังเลย
หนูจะเล่นลูกโป่งครับ
เออเดี๋ยวน้าเป่าให้
พ่อ
ขอขอโทษขอโทษครับหมอ มันหลุดมือครับ
ที่ขายและอีตอนเก่งก็ไม่ดีซะด้วย
พ่อ ผมมาลูกใหญ่ๆนะครับ
หลุดมือครับ
ทีนี้ตาลืมไม่ขึ้นจะดีมั้ง
พ่อไม่ต้องเป่าแล้วเดี๋ยวผมเป่าให้
เป่าให้พ่อเลยลูกเดี๋ยวพ่อเป่าให้แล้วก็อย่าซนล่ะ
ครับ
มืออาชีพ
โอ้โห
ๆทำไมส่งงั้น
สาธุ
สาธุอะไร
ชาติหน้าชั้นใด อย่าได้เจอลูกอย่างนี้อีกเลยซนจริงๆเอาเข้าสู่พิธีการนะ
มันเหมือนอะไรวะเนี่ย
มะละกอไงลูกมะละกอ
ใช่เปล่าพ่อ หนูเคยเห็นที่ไหนวะเนี่ย
ยังไงกูก็ไม่พูดว่ากระเจียวหรอก อย่าทะลึ่งนะลูก
เหมือนในสารคดีหนูเคยเห็นน่ะเนาะ
เล่นไปเลยเล่นไปเลยพ่อจะทำงาน
แงน เอาลูกโป่งเอาลูกโป่ง
หยิบ
เอาลูกโป่ง
แล้วหนูจะปล่อยหยิบลูกโป่งให้อะ โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวมือเปิดครับ
อืมมันต้องมึงเนี่ยคนมันต้องมึงเนี่ยไอ้ควร หายกระปุกน้ำตาลยังเขียนว่าเกลือหลอกมดมันก็เอาไว้เนี่ย
เอาลูกโป่งเอาลูกใหญ่ๆครับพ่อ พ่อทำไมมองภูมิอย่างนั้นเหมือนพ่อเคืองภูมิเลย เอาลูกอ้าวแล้วพ่อมัดกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
จะได้ไม่ต้องเล่น อยู่เฉยๆเลยจะทำงาน
พ่อทำของภูมิแตกแล้ว
พอทำที่ไหนลูกโป่งมันหมดอายุแล้ว
พ่อทำของภูมิแตกพ่อเป่าให้ใหม่เลย เอาโป่งเอาลูกโป่งเอาสีชมพู
ต่อมลูกหมากพ่อไม่ค่อยดีลูกพ่อเป่าให้ไม่ได้
เป่าโป่งเป่าโป่ง
ไม่ต้องเป่าแล้ว อยู่เฉยๆเลย
เอาโป่ง
สนไม่เข้าเรื่องที่มันตามใจที่จะเคย แล้วพวกมึงก็ไม่คิดจะช่วยอะไรพวกกูเลยฮะ
เอ้า เขาแขกครับ
เจ้าภาพนะเนี่ยเจ้าภาพใช่เจ้าภาพขอโทษที
แขกมาร่วมงานครับเออ เออ
นั่งเฉยๆเลย
ครับ
เล่นอะไรก็เล่นไปอย่าเอาโป่งมาอีกนะ
เล่นอะไรก็ได้เหรอ
เล่นอะไรเล่นไปรู้เรื่องนะ
ครับ
น่ารักครับน่ารักไม่เป็นไรครับไม่ถือสา
ลูกชาย
ครับผมครับครับ
ช่วยกันทำทั้งหมู่บ้านเลยพวกนี้
โอ้โห
ลูกชาย เออ
หมอครับหมอครับ
หน้าเหี้ย
เอาเอาหมอใจเย็นหมอไหมอ่ะ
แทงแทงเผื่อเหนียวจะดีมั้งมึงเนี่ย
พ่อถีบผมทำไมเนี่ย
ไอ้หนูทำอะไรลูก
ก็พ่อบอกว่าอะไรอ่ะ
หนูจะเล่นอะไรเล่นไป
ก็นี่ไงปิ้วปิ้วเนี่ย
เล่นกระเจียวเนี่ยนะลูกนะ
ก็พ่อบอกเองไม่ได้เหรอ
มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
ก็หนูเห็นพ่ออยู่บ้านพ่อก็นั่งเล่นคนเดียวปิ้วปิ้วปิ้ว
พ่อทายา พ่อทายา
อ่า
ไปนู่น
เล่นไหม
ถ้ามึงเล่นอีกแล้วก็นะ มึงตามึงลืมได้ข้างเดียว ไม่นั่งนู่น
พ่อเหมือนไม่รักภูมิแล้ว
ทำไมไม่รักล่ะลูกพ่อกระแทกแดกดันเองออกมาเพราะต้องรักสิ
พ่อดุภูมิอ่ะ
ก็หนูทำไม่ถูก
ทำขวัญนะครับหมออย่าไปถือสาเด็กมาเลยครับ
มานั่งนี่ ถึงไหนแล้วไอ้น่ะ
เฉยๆครับยังไม่ไปไหนเลยครับผม
น้ำโมกูจะจบไหมเนี่ยสามรอบอ่ะมึงรูดซิปเท่าเลยนะ อื สาธุนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุท
พ่อครับ
ไอ้หนูอย่าเพิ่งนะ
พ่อ
ไอ้หนูลองพูดคำว่ารำคาญให้พ่อฟังสิลูก
รำคาญครับ
นั่นแหละพ่อกำลังเป็นอยู่ ไอ้ไอ้หนูมีอะไรจะบอกพ่อลูก
พ่อ พ่ออย่าเพิ่งรำคาญผมครับ
และภูมิเป็นไรหนู
ผมปวดเยี่ยว
จะเยี่ยวต้องบอกพ่อทำไมล่ะลูก
แล้วเยี่ยวที่ไหนอะ
จะไปเยี่ยวที่ไหนก็ไปสิลูก
อุ้ย
แหม มึงเนี่ยกูเหนื่อยกับมึงจังเลยเนี่ย
อุ้ยที่ไหนเนี่ย
เยี่ยวที่ไหนก็ไป
อุ้ย
ขอโทษทีนะขอโทษทีทำท่าจะดื้อใหญ่
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับเด็กก็อย่างนี้แหละครับผมไม่เป็นไร
ซะแล้วล่ะ ต้องไปปล่อยทุ่งสีกันซะมั้งไอเนี่ย
<laughs>
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยหน้าม้า เฮ้ย
หมอมีหน้ามาด้วย
หมอผมเหลือน้อยจังโอ้ย
เมียมันดึงมันคงเจ็บอ่ะ สาธุนะโมตัสสะ
โอ้ยอะไรวะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ไอ้โพย ใครจะทักนะเดี๋ยวไม่เสด็จ ไอ้ภูมิเหตุผลมึงไม่เพียงพอกูจะประหารมึง โทษตายกูจะไม่เว้นเด็ดขาด
ทำไมพ่อตาแดงๆครับ
กูไปสักมา กูโมโหมึงเนี่ยมึงทำอะไรกับพ่อเนี่ย
พ่อบอกว่าให้ผมไปเยี่ยวไง
แล้วพ่อพูดอย่างนั้นใช่แล้ว
พ่อบอกว่าให้ไปเยี่ยวที่ไหนก็ได้ผมไปเยี่ยวแล้วครับพ่อ
ไอ้หนูเห็นพ่อเป็นยางรถยนต์แล้วเหรอลูก
ผมไม่ใช่หมาครับพ่อ
ไอ้ภูมิ
เออ
กูมีแต่ความรู้สึกกูไม่มีคำพูดอะไรแล้ว
โอ๊ย
มึงจะบอกแล้วมึงจะขี้อ่ะไอ้ภูมิมึงกับกูตัดลูกตัดพ่อกันแน่ มึงเก็บไปขี้บ้าน มึงต้องเก็บไปขี้บ้านถ้ามึงยังคิดว่ากูเป็นผัวแม่มึง เข้าใจกูนะที่พูดเนี่ย มึงทำขนาดนี้กูอายเขาจังเลยเนี่ย เปียกไปหมดเนี่ย มึงทำกับพ่ออย่างยังไม่สระผมให้พ่อซะเลย
หมอลูกเก่งหน้าแล้วน่ะดูดู
มึงอย่าขี้มันนะ
ดูสินะหมอดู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 ก่อนเร็ว
ไอ้ ไอ้นาคไปดูที่ตุงยังหัวเต่ายัง
เอ้า ไม่เอาครับหมอดูเองเลย
ดูสินะว่าขี้หรือยังน่ะ
ไอ้ภูมิ
ดูสิเช็คเลย
ของจริงยังไง นะคิดอะไรผมมะเนี่ย
ไอ้ภูมิ
ครับ
มึงพิการเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่ขายมีตูดสองซี่ มึงนั่งเลยไม่ต้องมาแกล้งพ่อเลย เปียกไปหมดแล้วเนี่ย ไม่อาบน้ำให้กูซะเลยล่ะ